ถ้าเราเห็นว่าสิ่งไหนสำคัญ เราจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอ อาตมาเคยพูดคำนี้อยู่บ่อยๆถ้าหากว่าเราเห็นว่าอะไรที่ว่ามันมีความสำคัญ เราจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นอยู่เสมอหลายๆคนนี่มักจะพูดว่าไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลากับสิ่งนั้นไม่ค่อยมีเวลากับสิ่งนู้นไม่ค่อยมีเวลากับสิ่งนี้เพราะสิ่งที่ว่าโยมไม่มีเวลาให้นั้นสิ่งนั้นมันยังไม่สำคัญในความรู้สึกของโยมเช่นบางคนนี่ เรารู้ว่าสำคัญพ่อแม่นี่สำคัญพ่อแม่สำคัญลูกเมียสำคัญการงานสำคัญการปฏิบัติงานการปฏิบัติธรรมสำคัญ ทุกอย่างมีความสำคัญแต่ว่ามันยังไม่ได้สำคัญจริงสำหรับเราสำหรับเราเพราะว่าเรายังเห็นประโยชน์ของความสำคัญในสิ่งนั้นนี่ ไม่ถึงที่สุดนะเป็นต้นว่าสมมติเราไม่เห็นว่าการปฏิบัติธรรมนี่มีความสำคัญอย่างไร โยมอยู่ไปอยู่ไปนี่ โยมทำงานเพลิดเพลินไปกับการทำงานได้เงินมากๆเท่าใดยิ่งเพลิดเพลินกลางวันได้ประมาณเท่านี้ทำโอทีเบิกไปได้ท่องเท้าสามเท้าโยมก็เพลินไปกับการทำงานพอโยมเห็นว่าเงินสำคัญโยมก็ให้เวลากับการทำงานเต็มที่ทีนี้พอถ้าโยมเห็นว่าพ่อแม่สำคัญนี่พ่อแม่สำคัญโยมก็มีการตอบแทนคุณให้กับพ่อแม่มีเงินมีทองก็ให้กับพ่อแม่เสื้อผ้าให้กับพ่อแม่เสื้ออาหารของกินให้กับพ่อแม่หยุดงานก็นึกถึงพ่อถึงแม่ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่พอโยมเห็นว่าพ่อแม่เป็นสำคัญแต่ถ้าว่าบางที่โยมเห็นอย่างอื่นสำคัญว่าพ่อแม่บางที่โยมเห็นเงินสำคัญว่าพ่อแม่เวลาโยมกำลังทำงานอยู่พ่อแม่โทรไปบางที่แม่มีธุระอยากได้ยินเสียงว่าเหนื่อยเหนื่อยทอบางทีหรือว่าได้ก็แล้วแต่นึกถึงลูกขึ้นมาคิดถึงลูกยกโทรศัพท์พอโทรไปหาลูกนี่พอเห็นเป็นเสียงของแม่เป็นเบอร์โชว์ขึ้นว่าเป็นแม่นี่ คำตอบแรกบางที่นี่นะก็ตอบว่าแม่นี่ยุ่งอยู่นี่แม่ฉันยุ่งอยู่เดี๋ยวจะคอยโทรกลับพอพูดเสร็จก็กดวางไปกดวางข้างแม่นี่คิดว่าลูกยุ่งก็นั่งคอยแล้ว นั่งคอยโทรศัพท์ว่าป่าใดที่ว่าลูกนี่จะโทรกลับแต่ว่าลูกบอกว่าสักเดียวโทรกลับนั้นบางทีสักเดียวของลูกที่ไม่ได้เห็นความสำคัญของแม่นี่ผักเถียงแล้วก็ไม่ได้โทรผักเถียงแล้วก็ไม่ได้โทรเลิกงานแล้วก็ไม่ได้โทรวันเย็นแล้วก็ไม่ได้โทรนัวไปโทรที่บางที่นึกขึ้นได้ก่อนนี้นอนนะก่อนนี้นอนแล้วโทรบางที่แม่รับแล้วแม่ว่าไม่ใช่มีไรนะไม่ใช่มีไรนี่เพราะว่าสิ่งที่แม่อยากจะพูดแม่อยากจะได้ยินเสียงตอนเวลาแม่เหนื่อยเวลาแม่โทรตรงนั้นนะมันผ่านไปแล้วเราก็เห็นความสำคัญของแม่บางที่น้อยบางที่นี่เราเห็นความสำคัญของลูกนี่เราไม่มีเวลาให้กับลูกเราเห็นความสำคัญของงานเห็นความสำคัญของเงินเห็นความสำคัญของเพื่อนกลางวันเย็นนี่กินข้าวรวมกันในครอบครัวนี่มีหน้าพร้อมหน้าพร้อมตาลูกเมียนี่เพื่อนมาชวนไปกินข้าวกลางนอกว่าไปสนุกสนานเราก็ไปกับเพื่อนเพราะเราเห็นความสำคัญของเพื่อนเราก็ไปกับเพื่อนทีนี้เรื่องของการปฏิบัติธรรมบางคนนี่ก็เชื่อว่าศาสนานี่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่สนใจ ในเรื่องของศาสนาไม่สนใจในเรื่องวัดวาอารามไม่สนใจของเรื่องของการปฏิบัติธรรมว่าเป็นเรื่อง ไม่ใช่เวลานี้ก่อนเป็นการปฏิบัติธรรมนี่ต้องให้แก่ก่อนเป็นหน้าที่ของพระเป็นหน้าที่ของแม่ชีเป็นหน้าที่ของคนแก่เป็นหน้าที่ของคนเดียวเปรียบร่างคมที่โยมคิดไปต่างๆนานาพอถึงเวลานึง โยมเพลิดเพลินกับความสำคัญอย่างอื่นกับงานเพลิดเพลินกับเงินเพลิดเพลินกับเพื่อนเพลิดเพลินกับสิ่งที่เป็นอบายมุขต่างๆพอถึงเวลานึงโยมไปหาหมอหมอบอกว่าอ๋อตอนนี้นี่มีโรคร้ายนะมีโรคร้ายอยู่ได้ไม่นานนะอยู่ได้ไม่นานนะชีวิตของโยมนี่อาจจะอยู่ได้3 เดือน 6 เดือนพอได้ยินคำอย่างนี้ขึ้นมาโยมไม่ได้เรื่องสำคัญนะเห็นงานก็ไม่สำคัญเลยพอทำงานไปก็รู้ว่าเวลานี้มันไม่เท่าใดเลยเห็นเพื่อนที่เคยสนุกสนานที่เคยไปเที่ยวด้วยกันตลอดเวลานี่ก็ไม่สำคัญเลยเห็นลูกเมียบางทีนี่ก็ไม่สำคัญแหละเพราะว่าเราต้องจากแหละบางทีเมียเราก็ต้องจากลูกก็ต้องจากเห็นพ่อเห็นแม่ก็ไม่สำคัญมาเห็นว่าเราต้องเอาตัวรอดต้องปฏิบัติธรรมมาสนใจในเรื่องปฏิบัติธรรมมาเห็นความสำคัญเพราะฉะนั้นอาตมาจึงพูดว่าอะไรที่เราเห็นความสำคัญนี่เราจะมีเวลาให้เสมอนะเมื่อเราเห็นว่าแฟนนี่ถ้าเรามีแฟนเวลาแฟนโทรมาถึงนี่พอเบอร์โทรขึ้นมาถึงแฟนนัดไปนู่นไปนี่ถึงงานเราได้เงินมาขนาดไหนถ้าเรารักถ้าเรามีความรู้สึกว่าแฟนสำคัญนี่เราจะไม่ทำงานในวันนั้นเราจะหาวิธีหยุดให้ได้เราจะไปให้ได้เพราะเราเห็นว่าสำคัญถ้าว่าเราเห็นว่าพ่อแม่สำคัญนี่บางทีพอเจ็บกายได้ป่วยนี่หรือว่าเรามีงาน ที่ว่าจำเป็นขนาดไหนแต่ถ้ารู้ว่าพออีเป็นอีตายขึ้นมานี่ถ้าเราเห็นพ่อแม่สำคัญนี่เราก็หยุดงานนั่นได้เราเห็นว่าตัวเองสำคัญนี่งานจะได้เงินขนาดไหนถ้าว่าเราฟื้นทำไปเราต้องมีเหตุอย่างนั้นเช่นว่าเมื่อเราไปทำงานที่เที่ยงถ้าเรารู้ว่าเราพลัดตรงนั้นเราต้องตายถ้ารู้ตรงนั้นเราต้องมีเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ผิดกฎหมายก็จับได้ขึ้นมาเราต้องติดคุกติดตารางถ้าเราเห็นตัวเองสำคัญเราจะไม่ไปทำในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นความสำคัญนี่มันอยู่ที่เราเห็นไหมถ้าเราเห็นสิ่งใดสำคัญเราจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอเจริญพร